อาหารอีสาน
มาเบิ่งมาหาหมาด้วยนี่
โอ้ อะ อะ อันน้ำหยังคะน่ะ
เฮ็ดหมาน้อย
ใบหมาน้อยครับลาบหมาน้อย
ใบหมาน้อย ใบลาบหมาน้อย
แมนครับ
ความพิเศษมันก็คือมันฟูติหรือจั่งใด
มันมันเป็นวุ้นเป็นวุ้น
มันเป็นวุ้น
เป็นวุ้นในโตของมัน
อ๋อ ป๊าด อาหารวันนี้ก็คือนำมาขายหรือนำมาแจก
เอามาสาธิต
เอามาสาธิตให้ชิมฟรี ป๊าด อยากเห็นเนาะว่าเนาะมันเป็นจั่งใดเนาะ
เตรียมตัวนะครับเดี๋ยวท่านอธิบดีกำลังจะลงมา
อืม ป๊าด เด็กๆได้เบรกยัง เอาไหมลูก ได้แล้วเสียงเข้ามาไปเอา เอาหรือยัง ได้ไปแล้ว เอาอีกไม่อิ่ม ป๊าด น้ำปลาร้า อร่อยแซ่บ อร่อยแซ่บ อืม อร่อยแซ่บ ผู้ใดเป็นเจ้าของเนาะน้ำปลาร้า คะ อยากฝากหยังบ่ อยากฝากหยังบ่
ปลาแดก
ร้อยแซ่บ ร้อยแซ่บมาจากบ้านไหนคะ
มาจากเขื่อนอุบลรัตน์ค่ะ
อุบลรัตน์ เขื่อนอุบลรัตน์ อืม เพิ่งได้ยินนะนี่ ถ้าไม่มางานนี้จะไม่ได้ยินปลาร้าหลอยแซ่บ เขื่อนอุบลรัตน์ปกติจะได้ยินอะไรนะสิริพรใช่ไหม เออ สิริพรแม่เหรียญใช่ไหม โอ้ วันนี้มีหลอยแซ่บเด้อพี่น้อง
ชิมค่ะชิมส้มตำจะรู้ว่าอร่อยแซ่บ
โอ้ย นี่หลอยแซ่บอร่อยขนาดไหน ดูสิ
อันนี้ไม่ต้องตำ
อัน อันบ่มีซ้อนเนาะ โอ้มีอยู่ ลองชิมดูหลอยแซ่บหลอยแซ่บ อันตัก เอาชิมจะคำ
แซ่บเลยค่ะ
แซ่บเลยแม่นบ่ อืม ป๊าด อืม ปลาร้ามันแซ่บเลย อืม แซ่บเป็นนงๆสักหน่อย แซ่บแซ่บแซ่บ
หมดอีกแล้วค่ะ
ป้า
ขายดีมากเลยค่ะส้มตำ
ปลาแซ่บอะไรตัวเนี่ย
มันเป็นมันเป็น
เพิ่นขายเพิ่นขายยัง่ไงร้อยแซ่บเนี่ย
หอยแซ บ นี่นะ
อืม
ชิมค่ะชิมค่ะ
นี่คุณแม่ คุณแม่
ไหนเหรอ
อ
มีจานให้อืยู่ค่ะมีจานกระดาษ
ม
ชิมหน่อย
อืม ปลาร้าร้อยแซ่บ
ปลาร้าอร่อยแซ่บค่ะ สั่งได้นะคะ
ปลาร้าร้อยแซ่บเบิ่งนู้บนนั้น
ตำกำลังตำค่ะกำลังตำค่ะ
จานกันจานจาน
บอไปสั่งพวกไงแล้ว สั่งแค่นี้นี่แหละตำไม่ดูเอา
อย่าให้นะลูกหลานอย่าให้อย่าให้
เออมีขยะมีอยู่ค่ะนี่เรียกขยะพี่นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
บ่ใช่บ่ใช่ปูดองน้ำ
ใช้ปูดองค่ะปูนาค่ะ มาอาจารย์มาเร็ว ปลาร้าอร่อยแซ่บสั่งได้นะคะ
แซ่บจริงๆมันเป็นนงๆสักหน่อย
แซ่บจริงๆค่ะ มันมันบ่บ่ได้กินแห้งเลยค่ะ
นงแต่แซ่บ
ตำผุนเลยค่ะคนซิมเลย ขายคุณเลยค่ะ
แซ่บอีหลีล่ะแซ่บอีหลี
เอาซอสเอาซอสคุณเล็ก แม่ปกติหลายๆเนี่ย
อัน
เอาซอสไปเรียก
โอ้ยดีงาม
ชิมเอาไปวางไว้อีกเลยแต่ละเขาแบบนี้
<laughs> นี่ค่ะข้าวปุ้นมีแต่ข้าวปุ้น
โอ้ นี่สองแพ็คเลย
โซนนี้ก็คืออำเภออุบลรัตน์
ของอุบลรัตน์ค่ะ ของดีของอุบลรัตน์ค่ะ
คนสวยๆ อยากเห็นเจ้าของสวยๆ ก็ไปเบิ่งในช่อง YouTube teeranan kw เด้อนี่เด้อ
แบรนด์แบรนด์หลอยแซ่บค่ะ
ช่อง teeranan kw ภาษาอังกฤษ ค่ะ คนจะได้เห็นหลายอยู่ว่ามีอันมีคนในช่องหกเจ็ดหมื่นอยู่เออไปเบิ่งเด้อ หลอยแซ่บคนสวยปานนี้มันก็ต้องแซ่บแล้วเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะตักใส่จาน ตักใส่จานแล้วจะไปถ่ายรูปดีๆ อ่า ค่ะค่ะเอาเลยค่ะ เออแซ่บอีหลีตัวหนึ่ง อัน ขอปลาแม่จักโตในปลาแห้งเนี่ยเนี่ยเออมาหยิบใส่นี่จักจักอืมจ้าจ้าจ้าแซ่บ
แก้ชอกช้ำใจก็สวัสดีครับ
แม่ค้าก็สวยใช่ไหมคะ
แก้ชอกช้ำหัวจิตหัวใจ
สวัสดีค่ะ
แก้อกหักอกห้อนคนไอเอ๋ย
อุ้ย เบิ่งที่แรกบ่เห็นนะว่าเป็นแม่ค้าที่คุ้นเคย
ครับโอ้ยคนมักนำเนาะชอกช้ำหัวใจร่างใบบก
อันนำมาจำหน่ายหรือว่านำมายังไง
นำมาบริการค่ะ
นำบริการอันไหนอร่อย
คืนกำไรลูกค้าค่ะ
โอ้ยคืนกำไรลูกค้าโอ้ยเดี๋ยวไปปรากฏอยู่ซื้ออีกแล้วเนี่ย
จ้า
ป้าดสวยสวยสวย
แก้วน้ำอะไร
น้ำอะไรอร่อยเอาน้ำอันเก๊กฮวย
เก๊กฮวยหมดค่ะ
แซ่บแซ่บติดใจตื้มให้จักซ้อนนะ
เออเอาน้ำกระเจี๊ยบก็ได้
เจี๊ยบเนาะ
บัดนี้ตื้มกับเกียบซิมกับเกียบนะก็ตื้มได้บ่เอาหลายเอาหน่อยๆ
กระเจี๊ยบ เออดีค่ะ
เอาน้อยเดียว
อันอันอันหลอดอยู่หมองใดล่ะ
เอาอยู่ฝั่งนี้ค่ะเดี๋ยวหนูเอาใส่วางเลยค่ะ
โอ้ยฝั่งนู้น จ้ะ อ่ะ <laughs> อันพี่เดินมาพี่ไม่ได้ถือเงินมาจากบาทพี่ยังคิดว่าอยากกินน้ำ
นี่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 
เลย นี่สวยเดียวเดียวเดียว นี่สวยสวยสวยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ด้านหน้าห้องประชุม การรับเบรกด้านหน้าห้องประชุมรับแล้วเข้ามาทานในห้องประชุมนะครับเพราะไม่ได้มีพื้นที่ให้ท่านทานด้านนอก การรับเบรกจะมีสองพื้นที่ครับหนึ่งคือด้านหน้าห้องประชุมและสองคือบริเวณระเบียงด้านนอกนะครับที่ลงไป ก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับทยอยเข้าออกได้ หลังจากนี้นะครับเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาตรง ย้ำนะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาตรง ผมขอนำทุกท่านเข้าสู่กิจกรรมเสวนาหมอลำร้อยแก่นสารสิน พิธีกรเงียบไปไม่ใช่อะไรครับ มีคนมาถ่ายรูปกลัวว่าจะถ่ายตอนพิธีกรอ้าปากกำลังจะกลืนไมค์นะฮะ <laughs> ขออนุญาตเงียบแล้วก็ ปิดปากนิดหนึ่งนะครับผม เอาละครับ ในส่วนของกิจกรรมภาคบ่ายครับ ไม่ใช่ภาคบ่ายขออภัยครับด้วยความเคารพเป็นกิจกรรมเวทีเสวนานะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านวิทยากรห้าท่านด้วยกันครับ ท่านแรกครับเป็นแม่ครูราตรีศรีวิไล